เมื่อเป็นเช่นนั้น เราควรเคารพความต้องการของผู้ตาย เฟย เจ้ามิต้องกังวล เจตนาของเจ้า พ่อเข้าใจแล้ว และจะทำให้มันเป็นไปตามนั้น
ข้าคิดว่า คนที่คิดร้ายกับสกุลหวัง และต้องการยึดครองสำนักคุ้มภัยพยัคฆ์เมฆา คือท่านหลี่หยวน ท่านหลี่หยวน ต้องการใช้ป้ายสำนักคุ้มภัยพยัคฆ์เมฆา เพื่อคุ้มกันการลอบส่งสินค้าเถื่อน แต่ข้าไม่ร่วมมือด้วย จึงคิดสังหารข้าและท่านพ่อ
พอก่อน เดินลมปราณ สกัดพิษของเจ้าไว้ก่อน
ข้าได้ตัวยามาครบแล้ว
แล้วต้องยังไงต่อ
ระหว่างนี้เราต้องเอาร่างหวังอี้เทียนไปฝังไว้ใต้ดินเพื่อให้ดูดซับพิษ รอจนพระอาทิตย์ตกดินข้าถึงจะทำยาแก้พิษได้ แต่ระหว่างนี้ต้องระวังนะ เมื่อครู่ข้าออกไปหาตัวยามีคนมากมายออกตามหาหวังอี้เทียน หากพวกมันได้ตัวไปก่อนที่ข้าจะทำยาเสร็จหวังอี้เทียนไม่รอดแน่
เมื่อกี้เจ้าว่า มีคนตามหาตัวข้างั้นหรือ
ใช่ มีข่าวลือว่าท่านกลับมาแล้ว ผู้คนมากมายหลายกลุ่มจะออกตามหาท่าน
ท่านอาจารย์ หากมีคนพบเห็นข้า เราคิดว่าข้าตายแล้ว ข้าย่อมลงมือได้สะดวกยิ่งขึ้น
จริงอย่างที่เจ้าว่า จะอยู่ในที่ลับ มันอยู่ในที่แจ้ง วิธีนี้ เราจับตัวคนร้ายได้แน่นอน
ฝากติดตามชมละครดวงใจจอมกระบี่ ดูสดออนไลน์ ดูย้อนหลังฟรีทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวครับ